สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ ห้าสิบเก้า ประเด็นในส่วนของทุกวันที่ สิบห้า หรือ สามสิบ ของเดือน เราก็จะมีการประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตแล้วก็ภาพการตลาด มาให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเพื่อนำไปสู่การบริหารจัดการภายในสวนว่าเราควรจะเดินทางไปในทิศทางใดตามแผนการผลิต คือเรื่องของแผนการผลิตนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ ผมก็จะนำเรียนว่าวันนี้เราจะสรุปในช่วงของวันที่ สิบห้า ธันวาคม คือกลางเดือนธันวาคม ภาพการผลิตการตลาดนั้นเริ่มที่จะชัดเจนขึ้นมา ก่อนอื่นครับ สิ่งที่เราจะต้องย้อนกลับไปดูก็คือเรื่องของการพยากรณ์หรือการคาดหมายลักษณะอากาศที่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้เรานั้นได้สามารถที่จะเข้าไปสู่การวินิจฉัยข้อมูล ความผิดพลาดคำว่าพยากรณ์อากาศก็คือการคาดการณ์ล่วงหน้า แต่ว่าในส่วนของเวลานี้เราอยู่ที่เดือนธันวาคมวันที่ สิบห้า ในการพยากรณ์การคาดหมายลักษณะอากาศนั้นก็คือมีลมหนาว และก็เริ่มมีอากาศที่หนาวเย็นลงมา อันนี้ก็เป็นไปตามพยากรณ์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราอยากจะนำเรียนย้อนกลับไปก็คือในเดือนพฤศจิกายน ถ้าเราดูจากปริมาณน้ำฝน เขาจะเริ่มลดลง ถ้าเราย้อนไปที่ปลายตุลาคม หลังจากกลางเดือนตุลาคมเราจะเห็นครับว่ามันมีสภาวะฝนทิ้งช่วงเป็นไปตามพยากรณ์จริง หลังจากนั้นพอเข้าสู่กลางเดือนพฤศจิกายน การพยากรณ์นั้นก็เปลี่ยนแปลง อันเนื่องมาจากเป็นอิทธิพลหรือเขาเรียกปฏิภาคย้อนกลับของอิทธิพลของลานีญานั่นก็คือฝนตกชุกฝนตกต่อเนื่อง ซึ่งไม่เป็นไปตามการคาดการณ์ เท่ากับว่า อิทธิพลของฝนที่ตกในช่วงกลางปลายพฤศจิกามาจนถึงเดือนธันวาคมทำให้ภาวะตรงนี้ไม้ผลหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมังคุดหรือเงาะเกิดสภาวะการเปลี่ยนแปลงก็คือเกิดการแตกใบอ่อนนั่นเอง การแตกใบอ่อนชุดนี้อันเกิดจากสภาพอากาศ และเมื่อไม้ผลเหล่านี้เกิดการแตกใบอ่อน ถ้าพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนหรือมังคุดเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจเราก็อาจจะใช้ภาคบังคับ แต่ถ้าเราให้เขาพัฒนาไปธรรมชาติอย่างกรณีของทุเรียนก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลา หกสิบ วันหรือ สอง เดือน เขาก็จะออกดอกได้ นั่นหมายความว่าที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาธันวาก็จะไปออกดอกที่เดือนมกราคม ถ้าเป็นมังคุดที่แตกใบอ่อนในเดือนพฤศจิกาปลายหรือเดือนธันวาคม เป็นสองรุ่นเลยนะครับ เขาก็จะต้องไปออกดอกอยู่ที่ปลายกุมภามีนาคม หรืออาจจะไม่สามารถออกดอกได้ นี่คือการเปลี่ยนแปลงของการเจริญเติบโต ประเด็นมีอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องนำเรียนก็คือณที่เดือนกุมภาพันธ์ ตามพยากรณ์หรือตามคาดการณ์นั้นเขาบอกว่า อิทธิพลของลานีญาจะเข้าสู่สภาวะปกติ คือมันสะท้อนกลับมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาธันวามกราแล้วก็กุมภา นั่นหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าโดยในส่วนของประเทศไทยเนี่ยยังคงมีความชื้นอย่างตอนนี้ อิทธิพลที่ทำให้ทางภาคใต้ยังคงมีภาวะฝนตกหนักน้ำท่วมก็ยังเกิดจากอิทธิพลของลานีญานั่นเองแต่พอไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ ลานีญาเริ่มลดลง ขณะเดียวกันอิทธิพลของเอลนีโญเริ่มก่อตัวขึ้นจากเดือนกุมภาพันธ์นั่นหมายความว่าเดือนกุมภาพันธ์สภาวะอากาศจะเป็นปกติ เป็นปกติ เพราะฉะนั้น ในส่วนของภาคอื่นๆนั้นอาจจะต้องย้อนกลับไปดูว่าในเดือนกุมภาพันธ์คือร้อนชื้นนั่นเอง โอกาสของการที่จะมีผลไม้ออกดอกก็จะเป็นไปในแต่ละภาคไป เรื่องนี้สำคัญนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของภาคตะวันออกเองเราจะต้องย้อนกลับไปดูใหม่ว่าจากความเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมันเกิดอะไรขึ้น ผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าถ้าเราจะมาดูในพืชแต่ละชนิด เราเริ่มต้นจากทุเรียน ทุเรียนในภาคตะวันออกเรานั้นเริ่มเห็นการออกดอกตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม มาจนถึงเดือนพฤศจิกายนต้น เป็นดอกสองรุ่น นะครับ ดอกสองรุ่นคือดอกขณะนี้กำลังบาน รุ่นหนึ่ง บวกกับดอกรุ่นที่กำลังเป็นมะเขือพวงแก่กำลังจะเข้าหัวกำไรอีกรุ่นหนึ่ง เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะถามว่าเป็นกลุ่มผู้ทำสารใช่ไหมถูกต้องครับ และเป็นกลุ่มหัวธรรมชาติด้วย กลุ่มนี้มีปริมาณรวมเกือบ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว นี่คือประเด็นเลยนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นล่ะแทนที่จะเกิดการออกดอกต่อเนื่อง หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง ปรากฏว่าดอกรุ่นที่สองที่จะออกดอกตั้งแต่ ปลายเดือน ยี่สิบ พฤศจิกายนมาถึงเดือนธันวาคมเกิดสภาวะฝนตก เกิดสภาวะฝนตกครับเกิดความผิดพลาดนั่นก็คือเรื่องของการแตกใบอ่อน เมื่อเกิดการแตกใบอ่อน หมายความว่า ดอกทุเรียนชุดที่สอง หยุด ชะงักหรือออกมาเล็กน้อย ดังนั้นในส่วนของ ดอกขณะนี้ ดอกชุดที่สองแทนที่จะเป็นชุดใหญ่ก็เลยกลายเป็นหยุดชะงักแล้วก็ออกมาในระดับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณ ในบางส่วน เท่ากับว่าดอกชุดต่อไปที่จะเป็นชุดใหญ่ก็คือ อยู่ในเดือนมกราคม และเดือนกุมภาพันธ์ นั่นหมายความว่าปริมาณผลผลิตตรงนี้จะเกิดการทิ้งช่วงได้ แต่ไม่ใช่หมดเลยนะครับเพียงแต่ปริมาณที่เข้าสู่ตลาดน้อยตามปริมาณการออกดอก ถามภาพรวมณเวลานี้ดอกทั้งหมดออกมาแล้วประมาณเท่าไหร่ ก็ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ถ้าเรามาดูในส่วนของมังคุด มังคุดนั้นออกดอกมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปลาย รุ่นหนึ่งตั้งแต่กลางเดือนครับ แล้วปรากฏว่ากรณีที่ฝนตกจากสภาพอากาศทำให้ดอกนั้นมังคุดเกิดการแตกใบอ่อน แตกใบอ่อนในรุ่นที่สอง คือเดือนธันวาคม บางสวนได้ดอกบนใบ บางสวนได้ใบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางสวนได้ทั้งใบและดอกอันเนื่องมาจากติดตามทาง YouTube ของเราและเข้าไปสู่กระบวนการจัดการก็คือได้ดอกมาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือส่วนที่ดอก เพราะฉะนั้นในส่วนของคำถามต่อมาว่าแล้วมังคุดที่แตกใบอ่อนเดือนธันวาณเวลานี้ หลายท่านรอคำตอบครับผมก็คงจะต้องนำเรียนเป็นในสัปดาห์หน้า แต่ส่วนใหญ่เราจะให้สาระไปแล้ว นั่นก็คือการเข้าไปสู่บริหารจัดการในแต่ละแนวทาง เท่ากับว่ามังคุดที่พลาดการแตกใบอ่อนในเดือนธันวาคมต้น คือถ้าเป็นเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ได้ใบปนดอกแต่ถ้าแตกใบอ่อนเดือนธันวาคมแล้วเราส่งน้ำเราก็จะไปได้ดอกในช่วงปลายกุมภาหรือเดือนมีนาคม ดังมีโอกาสได้ครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าจากผลของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ หลักการสำคัญที่เราจะต้องทำความเข้าใจคือ ตัวเลขของปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมาก ซึ่งเดิมอยู่ในระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบ พฤษภาโดยประมาณ โดยปกติแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับที่ผลผลิตมากที่สุดคือ ยี่สิบ เมษายนถึง สิบ พฤษภา เดิมนั้นเป็นปริมาณที่ผลผลิตทุเรียนเข้าสู่ตลาดสูงสุด มังคุดชุดแรกเข้าสู่ตลาด แต่พอจากสภาวะฝนที่ตกการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศก็จะทำให้เกิดการเลื่อนหรือเคลื่อนตัวจาก ยี่สิบ เมษาไปเป็นวันที่ สิบ พฤษภาปริมาณผลผลิตที่เข้าสู่ตลาดมากที่สุด ถ้าอย่างกรณีของทุเรียนเนี่ยเราเคยมีสถิติจากราชการที่ได้ทำการประเมินการส่งออกไว้ว่าวันละห้าร้อยตู้จากวันที่ สิบ เมษาจะเลื่อนมาเป็นในส่วนของเดือนพฤษภาคม นี่คือการเปลี่ยนแปลงของการตลาด สำหรับทุเรียน ดังนั้นในช่วงรอยต่อของมังคุดเอ่อของขออภัยนะครับของทุเรียนในตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนที่ ไม่เป็นไปตามพยากรณ์เดิม สรุปก็คือเลื่อนจากวันที่สิบเมษาไปเป็นเดือนพฤษภาคมนั่นเอง ส่วนของมังคุด ปริมาณที่ออกดอกมาแล้วไม่ได้มีปริมาณมากเพราะฉะนั้นประเมินภาพการตลาดของมังคุดก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆในส่วนของลำไยก็เช่นเดียวกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศซึ่งผลต่อการชะงักการออกดอกและยังไปส่งผลต่อ การประเมิน การที่ผลผลิตจะเข้าสู่ตลาดใน ฤดูการผลิตนี้ เท่ากับว่าผลผลิตชุดใหญ่จะไปเริ่มอยู่เดือนพฤษภาคมทั้งเดือนและ จะไปเริ่มน้อยลงในเดือนมิถุนายน ในเดือนมิถุนายนและเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นผลผลิตของ รุ่นสุดท้ายของภาคตะวันออกรุ่นหลังหรือรุ่นล่าแล้วก็จะไปเป็นรุ่นแรกของในแต่ละแหล่งผลิตอื่นๆนี่คือประเมินสถานการณ์ภาพการผลิตการตลาดณวันที่สิบห้าธันวาคมนี้สวัสดีครับ